สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับต้อนรับปีมังกรทองนะครับเรามีบอนสีแบ่งปันหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับและวันนี้นะครับอู้อันนี้กรรไกรนะครับไม่ใช่อะไรกำลังตัดใบทิ้งอยู่นะครับนี่เหล่าบอนนอกตู้มากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับที่ผมจะมาแบ่งให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ต้อนรับปีใหม่นี้นะครับและพร้อมจัดส่งได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไปรษณีย์ทำงานแล้วแล้วเราก็จะบอกว่าวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับราคาบอนสีพิเศษมาให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะครับวันนี้มีอะไรมีอะไรบ้างไปชมกันต้นนี้เลยนะครับต้นนี้เป็นบอนลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยต้นนี้แม่เขานะครับแม่เขานะครับอันนี้เป็นบอนเลี้ยงนอกตู้นะครับส่วนต้นนี้เป็นลูกนี้ลูกแยกหน่อจากแม่นี้สวยไหม
กันด้วยเลยครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับผมแบ่ง เอฟ ซี เปิดประเดิมต้นนี้ไปเลยครับเช้าวันนี้นะครับไม้แยกหน่อลูกไม้สวยๆเอาไปในราคาพิเศษเพียง หกสิบห้าบาทนะครับสวยไหมครับนี่ใครสนใจมีต้นเดียวนะครับหกสิบห้าบาทไม้แยกหน่อลูกไม้สวยมากดูแม่สิโอ้โหป้ายเขียวด้วยแดงป้ายเขียวก้านดำนะครับไม้นอกตู้ที่เลี้ยงได้สวยแน่นอนเอาไปเลยนะครับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เช้าวันนี้หกสิบห้าบาทโวเคโนนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับแต่ว่าเป็นโวเคโนแผลงนะครับเช้าวันนี้อีกหนึ่งต้นนะครับให้ราคาพิเศษสวยมากอ่ะเห็นไหมต้น
เป็นครับ
สวยจริงๆค่ะต้นนี้นะคะ
เล็กๆก็ ต้นเล็กๆเขาก็ขายกันเป็นร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ต้นใหญ่แล้วก็เป็นไม้แยกหน่อเอาไปตั้งแม่ได้เลยสวยจริงๆนะครับโวเคโนแผลงต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงแปดสิบบาท ถูกมากๆนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับซึ่งโตไวด้วยนะครับอาจัดไปครับสีชื่อว่ากนกมนตราต้นใหญ่มากสูงด้วยเห็นไหมเอาไปลงกระถางหกได้เลยนะครับตั้งแม่เป็นไม้แยกหน่อนะครับแม่สวยมากเลยนะครับกนกมนตราใครยังไม่มีเอาไปเลยครับต้นนี้ต้น
ครับเป็นบอล
ใหญ่แล้วนะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงหกสิบ เก้าบาทนะครับหกสิบเก้าบาทกนกมนตรานะครับชื่อเพราะมากนะครับใครยังไม่มีเก็บนะครับเก็บได้เลยนะครับไม้แยกหน่อต้นโตแล้วนะครับหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสีที่มีชื่อว่าณเมืองนนท์แผลงนะครับสวยไหม
เป็นบอลเอง
สวยมากๆเลยค่ะ
ฟอร์มกอเลยนะครับกระถางเนี้ยจริงๆอ่ะ ผม มันเป็นกอสวยเนาะ ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้เป็นกอธรรมชาตินะคะ
ลูกประมาณหกต้นนะครับกอธรรมชาติดูดิอยู่นอกตู้ด้วยเห็นไหมเหมาะแก่การเอาไปทำจำนวนผมว่าเลี้ยงไว้ช่วงนี้บอนสีกำลังสวยนะเอาไปเลยกระถางนี้นะครับเฉพาะต้นเล็กๆนี่ผมขายหกสิบบาทแล้วนะครับไม้แยกหน่อก็แปดสิบ เก้าสิบนะครับอ่ะพิเศษสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางยกกระถางใหญ่นี้ไปเลยผมให้ ผมให้พิเศษนะอย่าว่ากันนะคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ เอาไปในราคานะเมืองนนท์กระถางนี้ฟอร์มกอแผลงด้วยจัดไปสามร้อยยี่สิบเก้าบาท ถูกมากถางมาเลยเลยอาจารย์มาเลยครับสำหรับต้นนี้นะครับเป็นฟอร์มกอสวยมากเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกของเพชรสุวรรณโชตินะครับสวยจริงๆตอนนี้มีประมาณสี่ต้นห้าต้นได้นะครับเอาไปขึ้นกระถางสิบอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าสวยจัดๆเลยนะครับอ่ะผมให้พิเศษสำหรับ
ไปครับ
เอฟ ซี สวนกวาง Channel เช้าวันนี้เอาไป เอาไงดีอะหนึ่งร้อยห้าบาท ถูกมากดูดิ เป็นลูกไม้สวยด้วยนะครับเอ่อเขาเป็นลูกไม้นะครับนี่ หลากหลายความงามนะครับนี่สวยมากหนึ่งร้อยห้าบาทเองจัดไปนะเป็น
ต้นนี้นะครับนะครับ
ลูกนะครับลูกไม้อีกหนึ่งต้นนะครับผสมจากหลวงตาเมืองเห็นไหมฮะสวยไหมฮะ
สวยมากๆเลยค่ะ
นี่ นะครับ นี่แม่เป็นโวเคโนด้วยนะครับไม้แยกหน่อนะครับต้นแม่สวยมากนะครับแยกมานานแล้วนะครับเป็นนอกตู้สุดๆเลยนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษโปรเช้าวันนี้เพียงนะครับ เก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทคือฟังไม่ผิดนะครับผมให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ที่รักทุกๆท่านเลยนะครับอ่ะให้วายมีต้นเดียวนะครับสวยมากเห็นไหมเดสตินี่แผงนะครับสวยมากนะครับต้นใหญ่แล้วเห็นกระถางไหมนะครับ
เป็น
จัดให้ เอฟ ซี อันนี้แข็งแรงมากเลยนะเพราะว่าเขาอยู่นอกตู้นะครับนี่คอไม่ล้มแน่นอนนะครับเดสตินี่แผงนะครับนี่อันนี้นะฮะให้ เอฟ ซี ในราคาพิเศษจริงๆนะครับเดสตินี่แผงนะย้ำนะครับของแท้นะครับนี่สวยมากนะครับเอาไปเลยต้นโตๆแบบนี้ สองร้อย ยี่สิบบาท สองร้อยยี่สิบแยกหน่อนะครับแยกเกินสามสิบวันแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าหลวงตาเมืองเป็นบอนที่สวยมากนะครับแล้วก็ที่สวนเราผสมติดแล้วด้วยเดี๋ยวแบ่งเอ่อเมล็ดให้นะครับประมาณกลางเดือนนี้นะครับก็น่าจะแตกฝักแล้วนะครับแต่ต้นนี้นะครับเรามาบอกราคาพิเศษกันก่อนนะครับหลวงตาเมืองสวยไหม
หลวงตาเมืองบาท
สวยมากๆเลยค่ะ
บอกเลยนะครับว่าใครได้ต้นนี้ไปจะถือว่าสุดแล้วนะครับสุดแล้วแต่ท่านจะเลือกซื้อนะครับอ่ะผมให้พิเศษสำหรับ อี พี นี้นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับหลวงตาเมืองไซส์พิเศษบิ๊กๆต้นนี้เอาไปสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าคือถูกมากนะครับโอ้ยเมื่อต้นปีผมยังซื้อต้นละเป็นพันอยู่เลยนะครับอ่ะจัดไปครับสองเก้าเก้าหลวงตาเมืองแยกหน่อสีต้นนี้นะครับเป็นบอนกาบสวยมากๆเลยนะครับนี่หมดแล้วนะครับบอนกาบตอนนี้มีเท่าไหร่ก็หมดไม่เหลือผมหาเจออีกหนึ่งต้นนะครับนี่สวยมากนะครับนี่กาบแข้งงามมากเลยนะครับนี่
จัดไปครับ
เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับห้าสิบบาทก็พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องแพงนะครับจัดไปให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางต้อนรับปีใหม่ไปเลยนี่บอนกาบห้าสิบบาทนะครับและผมมีต้นนี้ลูกไม้สวยมากผมแบ่งไปแล้วต้นหนึ่งนี่เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
เหมาะกับไปทำฟอร์มประกวดมากนี่แม่เขานี่สวยไหม
อันนี้จะเป็นต้นแม่นะคะ
นี่แม่สวยมากนะครับเป็นลูกไม้นะครับเพราะว่าผมแยกหน่อต้นเนี้ยมานานแล้วนะครับเกินสี่สิบวันด้วยซ้ำไปนะครับแข็งแรงมากผมแบ่งอีกหนึ่งต้นแล้วกันเนาะเพราะว่าเรียกร้องกันเข้ามานะครับว่าอยากได้อ่ะแบ่งให้ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เช้าวันนี้แล้วกันนะครับต้นนี้ไม้แยกหน่อแม่สวยเนาะเห็นไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
เอาไปพิเศษเลยนะครับสองร้อยบาทต้นนี้นะครับเป็นบอนสีชื่อว่านางพญานะครับโอ้ทำยากมากเลยนะครับเอาผมขายให้ต้นนี้เป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยนะครับนี่เอาไปตั้งแม่ขึ้นกระถางหกได้เลยนะครับนางพญาต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงนะครับ
สองร้อยบาท
เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับสวยมากๆนะครับเคยซื้อแม่มา สี่พันห้าร้อย วันนี้ขาย เจ็ดสิบเจ็ด บาทต้นลูกนะครับ
บอนสีต้นนี้นะครับ
จัดไปครับนะครับเป็นไม้แยกหน่อนะครับชื่อว่ารัตนรังสีนะครับอุ้ยในตลาดมีค่อนข้างน้อยนะครับรัตนรังสีไม้แยกหน่อต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับหกสิบ บาทนะครับมีหนึ่งต้นนะครับแล้วก็อันนี้ต้นที่สองนะครับรัตนรังสีหกสิบบาทรีบเก็บนะครับเพราะว่าเป็นบอนที่ไม่ค่อยมีในตลาดนะครับผมแอบบอกนิดหน่อยนะครับจัดลูกไม้ใบหอกนะครับสวยมากนะครับนี่จัดไปเลยนะครับมีความด่างงามๆด้วยนะครับอ่ะต้นนี้ผมพิเศษให้นะครับห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาท
นี่นะครับเป็นไปครับ นี่นะครับเป็นณ
จัดไปเมืองนนท์นะครับเป็นหน้าแผลงเทพนะครับผมย้ำนะครับเป็นหน้าแผลงเทพนะครับผมปล่อยไปแล้วหนึ่งต้นนะครับประมาณร้อยกว่าบาทนะครับก็ให้พิเศษแต่ว่าสองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับดูหน้าเขาก่อนนะครับสวยจริงๆนะครับใครยังนะครับแบ่งให้
นี่นะครับต้นที่หนึ่งนะครับ
เอฟ ซี สวนคุณกวางชาแนลในราคาพิเศษหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้ต้นที่สองนะครับแบ่งให้นะครับเห็นไหมครับนู่นแม่ครับแม่แม่ผมแยกหน่อจากแม่นี้นะครับนี่เป็นโวเคโนแต่ว่าต้นนี้เขาจะพิเศษคือเขาจะมีเหลืองเข้านะครับเป็นเหลืองทองเข้านะครับเป็นไม้แยกหน่อเหมือนกันโวเคโนต้นนี้นะครับใครสนใจเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับเป็นไม้แยกหน่อเห็นไหมฮะสวยมากเลยนะครับแปดสิบบาทก็พอนะครับจัดให้นะครับสวยจริงๆบอนสีที่มีชื่อว่ามณีจันทร์เป็นไม้แยกหน่อนะครับ
เป็นโวเคโน ครับเป็น
ใครซื้อต้นนี้แถมต้นนี้ให้ด้วยนะครับในราคาพิเศษอ้าวมณีจันทร์แยกหน่อเคยขายสองร้อยห้าสิบนะครับ อี พี นี้พิเศษนะครับผมจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางในราคาเพียง เก้าสิบ บาท เก้าสิบบาทนะครับมณีจันทร์ไม้หน่อด้วยนะครับนี่สวยนะครับชื่อว่าอสงไขยนะครับใครยังไม่มีบอนเก่าน่าเก็บนะครับอสงไขยต้นนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์ด้วยนะครับนี่ต้นนี้เหมาะแก่การเอาไปทำจำนวนเลยนะครับนี่อสงไขยต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษเช้าวันนี้นะครับอย่าบอกใครนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
นะครับจัดไปเลยครับ
บาท <laughs> ถูกมากหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต้นเบลเลอร์เลยนะครับอาจัดไปเป็นไม้แยกหน่อนะครับชื่อว่าเพชรจรัสแสงนะครับนี่เป็นบอนเก่าที่ค่อนข้างน่าเก็บนะครับก็ขึ้น
สวยมากนะครับ
อี พี ทีไรก็จะหมดแล้วนะครับอันนี้เจออีกหนึ่งต้นนะครับให้ไปเลยเช้าวันนี้นะครับเพชรจรัสแสงในราคาห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทย้ำนะครับถูกมากครับเป็นตู้บอนสีของเรานะครับที่เตรียมใบหอกใบไผ่นะครับไว้ให้
ตู้นี้นะครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับเปิดตัวใบหอกใบไผ่นะครับซึ่งนะครับต้อนรับปีใหม่ศักราชปีมังกรทองกันเลยนะครับนี่เขาก็เหมือนหางมังกรเนาะแต่ละต้นนี่เห็นไหมครับนี่สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าใครจะจีบหลังไมค์ก็ลองทักเข้ามาดูนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นโวเคโนหน้าเทพๆนะครับนี่บอนกาบจตุรเทพนะครับนี่บอนใบหอกลูกไม้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับปีศาจแดงนะครับนี่เอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับเช้านี้เราต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปแล้วสวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงจากใจ บอนสีสวนคุณกวาง Channel ฝากติดตามกดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าเจอกันแน่นอนใบหอกใบไผ่นะครับนี่ฟอร์มไว้ให้สวยๆเลยเตรียมนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ